พลตรีปัทวีศรีสุขอันนี้อีกจุดหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ 39 ท่านก็ไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมนะครับที่ชุมชนบางแก้วตำบลธานีตำบลปากแควอำเภอเมืองสุโขทัย ของสุโขทัยเองเนี่ยน้ำยมเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านประชาชนล่าสุดก็คลี่คลายแล้วนะครับระดับน้ำท่วมบางจุดกลับสู่ภาวะปกติแล้วครับก็ลงพื้นที่ไปนะฮะนำสิ่งของถุงยางชีพไปมอบให้กับผู้ประสบภัยในเบื้องต้นบรรเทาความเดือดร้อนนะครับมีน้ำดื่มมีเกลือแร่ด้วยนะไปมอบให้กับทหารด้วยนะครับก็เป็นชุดบรรเทาสาธารณภัยกองพันทหารเสนารักษ์ที่ 23 กองบัญชาการช่วยรบที่ 3 นะครับเพราะว่าทหารก็อยู่ในพื้นที่ทำงานช่วยเหลือประชาชนต่อเนื่องด้วยนะครับและในจุดนี้ก็ยังมีโรงครัวพระราชทานประกอบอาหารแจกจ่ายให้แก่ผู้ประสบภัยด้วยนะครับบริเวณหมู่บ้านเอื้ออาทรตำบลปากแคว มีสิ่งของมีถุงยางชีพนำไปมอบให้แก่กลุ่มเปราะบางด้วยนะครับ